นายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้เริ่มรวบรวมรายชื่อผู้ที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบ้างแล้วนะครับในคณะรัฐมนตรีของเขาเนี่ยแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงย้ำนะครับว่าเนี่ยมันมีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ไบเดนได้ให้คำมั่นว่า ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในครม.ของเขาจะสะท้อนถึงความหลากหลายของคนเชื้อชาติต่างๆในสหรัฐเขาจะประกาศรายชื่อรัฐมนตรีในกระทรวงที่มีความสำคัญในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ขณะที่โผครม.สหรัฐตอนนี้ออกมาบ้างแล้วนะครับผู้ที่ได้รับคาดหมายให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมของไบเดนมีอยู่สองคนชื่อหนึ่งที่เก่งกันมากเลยนะครับก็คือชื่อของพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ธนักการเมืองชาวอเมริกันเชื้อสายไทยปัจจุบันเธอเป็นวุฒิสมาชิกแห่งรัฐอิลลินอยส์หากพันโทหญิงลัดดาได้รับคัดเลือกให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเธอก็จะเป็นผู้ที่มีเชื้อสายไทยคนแรกเลยนะครับที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลสหรัฐและเป็นสตรีคนแรกที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐด้วยส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็คือชื่อของมิเชลฟลาวนอยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงกลาโหมสหรัฐในสมัยรัฐบาลของ อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและนายบารักโอบามาแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้แก่ทีมงานหาเสียงเลือกตั้งของไบเดนด้วยนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกิจการป้องกันประเทศนั่นเองเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งสำคัญนี้รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะครับ
ค่ะ